สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำมู่ลี่กันค่ะ การปิดม่านมู่ลี่นะคะ ช่วยลดการแผ่รังสีจากภายนอกสู่ตัวคนโดยตรงค่ะ และยังเป็นการช่วยลดพลังงานอย่างหนึ่งด้วยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมี
อุปกรณ์นะคะก็จะมีหลอดนะคะ แล้วก็จะเป็นหลอดที่ตัดไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีฝานะคะ แล้วก็เป็นฝาที่เจาะไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีลูกปัดไว้ตกแต่งนะคะ แล้วก็จะมี ไม้ค่ะ
แล้วก็จะมีค้อนนะคะ กรรไกร ไหมพรม แล้วก็ตะปูค่ะ
ค่ะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกก็จะมาตอก ตะปูค่ะ
I see the moon.
ได้แล้วนะคะ จะมาร้อยมู่ลี่ของเรากันค่ะ ร้อยได้ตามใจชอบของพวกเราเลยนะคะ
I see the moon. A million stars are out tonight, gentle reminders of the way.
ค่ะสำหรับม่านมู่ลี่ของเราวันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำมู่ลี่กันค่ะ การปิดม่านมู่ลี่นะคะ ช่วยการแผ่พลังงานจากภายนอกเข้ามาสู่ภายในตัวคนโดยตรงค่ะ และยังเป็นการช่วยลดความ เอาใหม่ ไม่ต้องเอาใหม่ตัดเอาใหม่ตัด